อีแม่ให้มา100 บาทให้ได้กลับขึ้นไป100 ล้าน ลานางเอ๋ยพี่ได้มาพบน้อง แม่ลูกของเสน่หา อรดีคนสวยหน่วยมโนกสันยิน งามพอป่านพิมพ์แต้มพี่เหลียวแนมบ่เปิดเบื่อ
อีหลีบ่จ้า
แก้มนวลนางแดงละเลือยามยิ้มกะอ่อนหวาน ขอถามแน่
จ้าถามมาจังไหน
ได้ยินว่า หักหักนี่มันมักอิหลีบ่ หักอิหลีหรือหักเลน
เอา
มีอยู่จากเบอร์เซน พอให้อายได้ขึ้นต่อ
100%
ออกจากใจบ่น้อง เป็นคำเบิ่งหัวใจ ออกจากใจบ่น้อคำที่ว่าหักอาย แต่ใจแค่นั้นซ้ำใด
มาคำซุ่มสี่ซุ่มหาบ่ได้เด้
ขึ้นพ่อไปข้างหน้า สิไปนั่งใจเพีย สิเสียใจที่หลังทุกใจโอ้ยเอาเลือดหล่น หากคนจนคืออาย สิทนไหว ได้บ่นอ มันใจแน่บ่นอ จักเปอร์เซ็นต์แล้วละน้อง
เออนางคือฟังล่ำอีหลีตัว
อดลองว่าโอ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  แม่นว่ามา หน้าคนงามโอ้ คนงาม
เสด็จพ่อไปคะ
เสด็จพ่อก็ได้มาบัดนี้
เสด็จพ่อ
ครับว่าจังไดเสด็จลูก
คือว่าจังสี่ดอกไปคะ มีผู้เบาสารคาม มาจีบลูกสนอก นี่เพิ่นมาถามอยู่นี่ว่า
เออ
มักเพิ่นซ้ำใดซ้ำใดซ้ำใดสนอกไปคะเสด็จพ่อ
เอาเจ้ามักเพิ่นบ่ละอรดี
โอ้ย หน้าตาเพิ่นคือเป็นแต่เจ้าสู้แท้ไปคะเสด็จพ่อ
ได้ยินข่าวว่าผู้บ่าวทั้งมหาสารคามนี่เจ้าชู้บ่คอย
เมียหลายคนเด็กแท้ค่ะ
ไปลำบ้านใดได้เมียบ้านนั้นสวัสดีเฮียนี่
ตี้
โอ้ย
อันนี้ถือว่าเป็นการขึ้นกำไรให้ลูกค้า
<laughs>
ได้ยินว่าขอมุ่นมากเด้ไปคะเสด็จพ่อ
โอ้ ข้อมูลเพิ่นหลาย
จ้า
โอ้ยหอม
ผู้สาวอยู่ชัยภูมิก็มีเด้ไปคะ
ชัยภูมิก็มี
สองคนพุ่นแล้ว
สองคน นี่ละทางเกษตรสมบูรณ์นี่ละ
คักเนาะ คักเนาะ
ยายไปทดทีบเขาเด้อ
สีบาจังไหนล่ะไปคะ
ฮักซ้ำใดฮักซ้ำใดฮักซ้ำใดก็ว่ามาซ้ำนั้นตัวเนาะ
เอา หักซ้ำฟ้า ได้อยู่บ่จ้า น้องนี่มักแต่อายหลายคักดอกอีหลี สำลีลาวดีนาง มักเรวตา นั้น ไต่สวรรค์สันฟ้า ขอ อาสา ปีนไป ขอให้ได้คู่อาย ใจน้องบ่หวันกลัว หัวใจทั้งสี่ห้องของนางมอบให้พี่
อยู่ใส่หัวใจเจ้าอยู่หมองใด
ตราบจนชั่วชีวิต
ผู้ใดโศกให้ไผอยู่นี่
ผู้ใด
ผู้ใดโศกให้ไผมาเนี่ย โอ้ย
ร้อยพันปีขอห่วมอาย ใจคนหัวบ่เปลี่ยนแปลง
โอ้ย
พี่
มันล่ำเลียงไหนเดี๋ยวนี้ ผาแดงนั่งอ้ว
ผาแดงนั่งไอ
ผาแดงนั่งอ้วติคือมีหอดตะไล
เป่าแค้นเกี่ยวสาว ลมหนาวช่วยพัดยอดไผ่โอนเอ็นไหวหัวใจมองบน ดวงตะวันจ้องจะลับรายโพนหนุ่มน้อยหน้ามน บายแคนเข้ามา หนุ่มน้อยหน้ามน บายแคนเข้ามา
ลมหนาวโชยพัดยอดคอย ส วสำน้อยหัวใจผวา เสียงแค่เล่นแตรแย่มา อกสาวบ้านนา สิฟ้าคลั่งตายอกสาวบ้านนา สิฟ้าคลั่งตาย
สิพาไปหาผู้สาว
ผู้เบาทางใดมาเป่าแค้นอยู่นี่เนาะ ขอบคุณค่ะ
คือทอดจนใจเป็นตังคือทอดสาวอยู่บ่สางอยากมาถามมาไทย รู้หรือเปล่าผู้บ่าวเป็นใครใจ อดบ่รนทนบ่ได้หัวใจมันหับหอน หัวใจมันหับหอน ลา อรดี
จ้า
อยู่เฮือนอยู่ตัวนี่แหม่
อยู่เฮือนอยู่จ้า
ท่านเป็นเจ้าอยู่เฮือนก็บ่เปิดประตูบ้านพ่อให้อายได้นั่งน้ำในนอ อรดี
โอ้ไอ ายสิริชัยตัวนั้นแม่ น้องพ่วงกินข้าวผ้าเดียวกับอีแม่ ล่างถ้วยปนหัวใจแล้วห้องก็ได้แต่งตัวต่อไอาย เข้ามาแม่จ้า
อาบน้ำแล้วบอก
อาบแล้วหอมคือหยังนี่ไอาย
ดมเบิ่งกันนะ
ฮะ
อยากหัวจักน้ำได้เดี๋ยวนี้โอ้
หอมมิลี อรดี
จ้า
ความหมายขึ้นหอดเจ้าบ่มีหยังสิมาทอ
แมนอีหลีบอ
ขึ้นหอดหลายขึ้นหอดกระดอกินบ่ได้อยู่บ่ปินเหลียวเบิ่งนี้จอยเหมือนแล้ว
แมนอีหลีติไอาย
จอยหลายที่ดูเนี่ย
เตี้ยคือจอย ไอสิริชัย อย่าเว้าเป็นหลาย
เบ้าหยัง
ไปเฮียนใดเฮียนใดกะสิเว้าจังซี่นั่นติ
บ่ได้ไปหาเหรียญเงี้ยนคนปานนั้นเด้
เต้
คันบ่ได้มาหาหัวใจ
แม่นอีหลีบ่น้อ อันได้ยินข่าวอยู่ได้อันเขาเจ้าเว้ามานั่นน่ะ
ข่าวทางไหนดูเนี่ย
ผู้สาวชัยภูมิมันแหม
โอ้ยข้าเจ้าซาซื้อ
เต้ ซาซื่อๆติแม่
เห็นว่าผักคงเหียนหิมทางอย่าเป่าเหยียบยำหามันถอดยอดขาว บัดมันข้าวยอดอ้วน พ่อที่ได้ตายเกิดอยู่ตัว
สงสัยอารมณ์แท้เดาเด้
ญาติบ่เสียเนาะ
โอ้ยเสียอยู่
ฮักแล้วล่ะฮักแล้ว
ลมหนาวช่วยพัดยอดไปหากอายหนีไกลหัวใจอย่าเป็นคือ
รับรองน้องบ่ให้คมคื
พอรุ่งเช้าตื่นน้องอย่าลืมเสียงแคน
น ชายอื่นหมื่นแสนน้องบ่เลี้ยวบ่แล ผู้บ่าวมาลอยหอมแก้ม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมนะครับ นะครับ ว่าอยากไปไกลนาเวลานั้นผัดมาลัยครับว่าอยากไกลจากเจ้าเวลานั้นผดวนมา
เต้ยล่าติบดิ
เต้ยล่าได้บัด
เอาไป
<laughs> นะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับทางผู้หลักผู้ใหญ่นะครับขอบคุณเนียท็อปและขอบคุณเนียตองด้วยนะครับขอบคุณเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะครับ เพิ่น มีกติกากำหนดไว้นะครับตามกติกา
ค่ะ
นะครับผม
เฮาเฮ็ดบ่บัดนี้
นะครับ เฮากะจิลื่นคว่ำแน่จักหน่อย
<laughs>
มาลื่นคว่ำมาแม่นเฮา
ขอแน่เนาะต่อเวลานิดนึงนิดเดียวเอ้า
นะครับ ขอบคุณด้วยละกันนะครับขอบคุณหลายๆ
ส่งท้ายในช่วงนี้นะคะกับคอนเสิร์ตในค่ำคืนนี้ค่ะแอนอรดีแล้วก็พี่บอยศิริชัยนะคะ
เสียงเสียงเสียงเฮ้ย
นาท้องน้อยน้องแหง
อยากให้
อยากให้อ้ายเข้ามาซอยน้องอยากให้ลองลอยน้ำใส่น้าน้องแน่
ไอ้ที่ถูกหวยงวดนี้เสียงดังๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ปีนี้นะบ่นี้นะก็แลนะก็แลแหงคักแทนอคักแทนอคักแทนอไอ้ซอยบ่ น้องหาหน้าน้อง
หน้าท้องน้อยที่แม่ให้มาปั่นขนาจนว่าใจ ยังบอกเคยได้บ้านไทย รอแต่อายเอาไทยเข้ามาดันดันดันนั่งลกหญ้าไปวันวัน ทั้งแสบทั้งมันบอกหอยมันตำตี หอดฤดูสิทำกิน เอากลาปากลงดินบ่ได้
สิให้อายเฮ็ดจังใด หรืออายต้องไปปล่อยน้ำใส่นาน้อง สิเอาน้ำเขาหลายสักใด บอกอายไว้ไว้อายพร้อมสิปล่อยน้ำพร้อมสิปล่อยใส่น้ำคุณนา น้องพอสำไม สิได้ค่าน้ำทำนาตามฤดู เสียง
เอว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 ไป
อายอายจ้าขยับเข้ามาปล่อยน้ำใส่หน้าให้แน่
น้องน้องจ้าป้าขัดแพ้นา น้องคือใหญ่คักแท้
หน้าทงน้อยๆอย่าขาดคนดูแล
อาสิอาสาเป็นคนคอย take care
ปล่อยน้ำใส่แน่ปล่อยน้ำใส่หน้าให้แน่
ปล่อยน้ำใส่แท้ปล่อยน้ำใส่น้าน้องแท้
อายอายจ้าขยับเข้ามาไปน้ำใส่หน้าให้แน่
น้องน้องจ๋ามาดคักแท้นาน้องคือใหญ่คักแท้
หน้าทงเด็กหน่อยอย่าขาดคนดูแล
อาสิอาสาเป็นคนคอย take care
ปล่อยน้ำใส่แน่ปล่อยน้ำใส่หน้าให้แน่
ปล่อยน้ำใส่แท้ปล่อยน้ำใส่น้าน้องแท้
ปล่อยน้ำใส่แน่
ปล่อยน้ำใส่น้าน้องแท้
เฮ้เฮ้เฮ้
วันนี้ วันคล้ายวันเกิดแอนอรดีนะครับ เดี๋ยวขอให้พี่น้องชาวเกษตรสมบูรณ์ร่วม Happy Birthday แอนอรดีด้วยนะครับ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday.
มาอยู่ดนตรีไม่ห่างคือเป็นแบบนี้
วันนี้นะครับต้
เราบอกเลย
องขออภัยพี่น้องนะครับ เพราะว่า
ค่ะ
เป็นวันคล้ายวันเกิดแอนอรดีนะครับ ผมวันนี้
ค่ะ โอ้
วันที่
6 กันยา
6 กันยายนนะครับ เป็นวันคล้ายวันเกิดน้องแอนอรดีนะครับบ่หอดง่ายดอก
กลัวเทียนดับ
ดับจริงๆอะ
เดี๋ยวเรามาร่วมอวยพรวันเกิดนะครับ
โอ้เสียงแซกคือยั่วเถอะ
อ่านให้หน่อย
นับแต่นี้ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ ฮักเดอร์อรดี ของใครอ่ะ
ของพี่
ของพี่เหรอ
เอา
ขอบคุณค่ะ
เค้กก้อนแรกสำหรับวันเกิดเนี่ยฮะ
ไม่ใช่ ขอบคุณค่ะ
ครับสุขสันต์วันเกิดนะ ครับ
เอาผลคือบ่หอม เออ ยังสีนะแม่
<laughs> ขอบคุณนะคะ
เอาไม่ได้ปะ มาท่านไทยอยู่บางหนึ่งไหม
โอ้ย
เดี๋ยวขอเทียเดียว
บ่มีแนวเว้าเลยมันเว้ากันซุมือ
อย่าเพิ่งพูด <laughs> คือหลายปอนแต่คือบ่ตุ่มกันมาโลด
ป้าเฮาเอาไปค้นใส่กันไหมแล้วเฮ็ดมาก่อนเดียว
<laughs>
โอ้ Happy Birthday อันนี้จากน้องแดนเซอร์อรดีแดนขอบคุณค่ะ
ครับ
โอ้ย อันนี้จากผู้ใดนี่อ๋อน้องแอดมิน
ของพี่ก๊อฟอันไหนของพี่ก๊อฟโอ้แมนโอ้ยมาสิ
แอดมินครับ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> แอมแปะเอา
ขอบคุณค่ะ
อันนี้จากอาจารย์นักดนตร
โอ้อันนี้จากชวมิตรการ
ีครับชาวมิตร
อันนี้จากชาวมิตรนะครับ
ดนตรี จูจู
Happy birthday
ค่ะ
to you
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ ขอบคุณพี่น้องน้ำที่มาให้กำลังแรงใจหักแพง เอามีอีกทั้งล่าง
ฝั่งนี้ด้วย ฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วย
เดี๋ยวเอาไอ้นี่กัน
จุดไหมจุดไหม ผู้ใดไปขี้ข้อกันนั่นน่ะ <laughs>
เฮ็ดมางามปานนี้มุเจ้าว่ามุผมจะกล้ากินป่ะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ไปไหนต่อ
อ่ะ
ไปยังไงต่อ
ส่งท้าย
ครับผม
ขอบพระคุณทุกๆคำอวยพรขอบคุณพี่น้องที่ได้ร่วมอวยพรกันมื้อนี้ค่ะเดี๋ยวทีมงานของเราค่อยไปเคลียร์กันวันนี้นะคะ
<laughs>
ขอบพระคุณเจอกันแน่เจอกันแน่คืนนี้เจอกันค่ะก็จะมีไลฟ์สดนะคะให้ชมบรรยากาศนะคะร่วมอวยพรได้ทางบ้านฮัก
ครับผม แล้ว
AB นะคะทางเพจนะคะชมฟรีค่ะใช่นะคะพี่น้องเขาไปเบิ้งไลฟ์สดไดเดอร์ค่ะขอบพระคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะมื้อนี้ขอบคุณทางด้านผู้จัดงานเอาส่งท้าย
ครับ นะครับส่งท้ายกับน้องแอนอรดีแล้วกันเนาะนะครับ
โอเค ค่ะ
ชิงท้ายกับน้องแอนอรดี หนึ่งผลงานเพลงนี้แล้วกันนะครับ
แม่ห้างน้อย ขอเสียงส่งท้ายหน่อยจ้า ปลื้มจังเลยที่เราเอ่ยมีคนสนใจแต่ไม่ไหวก็ว่างูนหมดใจจริงเนาะแต่เราเป็นแม่ห่างน้อยปอในซอยกลางก็เลยอกหักสิเนาะบอกกล้าไปใจโอ้ในตัวเองแม่ห่างอย่างเฮาจึงได้แต่ปลองสงสารตัวเองที่มาจอแจจอแจอย่าแต่บ่จริงบ่จริงเฮ้อย่าแต่ว่าน้องบ่เฮงอย่าถูกกำเพงเพราะเป็นแม่ห่างอย่าที่บ่จริงบ่จังบ่แน่นบ่ปังคือคำรำพันแม่ห่างจะคอยจึงได้แต่งอยรายวันเฮ้โอ้นาที่อายมาจะตานแม่แล้วมันละกี่เปอร์เซ็นต์นะน้องไม่ห่างเงินบ่ได้เป็นความนิ้วไม่ได้บ่สู้กะตาน้อยที่อายมาจ้าจอยร้อยคำโอ้ยแต่งต่างยานอายต้มแม่ห่างให้ตกทางบ่งามคำและคำเอ่ยประวัติน่าเคยพอเคยพา ท่านจริงใจต้องการเพลงไกลอีหลีหลอบอกสิหนออย่าอมพานำอย่าทำทรงนั้นเปิดเผยกันเลยนะเนื้อชนิดแก่เสือว่ากันขันข้าประสบการณ์น้องก็สิสอนทุกตอนทุกตาสิบอกขั้นตอนวิธีกอดมอนดอกว่าอยากลองอยากพ้นอยากรอฝากขอไปเป็นคู่ซักก็ขอกับน้องนี่นะพอว่าตัวน้องนี่ตัวคนเดียวพอมาทีว่าห่างไว้เอามาเล่นปักเลียวหัวกระตากันมาแม่พ่อคุณมาเล่นปักโซนทิ้งกันโอนาอันแม่ห่างว่านั่นละพานโลมาโดนเด้อคนดีเป็นโสดมาไล่ไปความเปรียวระดีก็มีบ้างงานเดินทางมาพอแฟนหมอลำนะรูปหล่อคันได้ออกจากตั้งเป็นดับเบิลห่างกับพ่อแค่และสั่นแล้วไอ้หมาเอาแนวกับแม่ห่าง ชนะ
เกษตรสมบูรณ์
อยากลองอยากคนอยากรอป่าขอไปเป็นคู่ซักก็ขอกับน้องนี่นะเพราะว่าตัวน้องนี่ตัวคนเดียวก็บอกที่ว่าห้างไว้เอาไปเล่นบักเลียวก็ตากันมาแม่พ่อคุณมาเล่นบักโซนทิ้งกันเฮ้โอนาอันแม่หางว่านั่นละพานโลมาโดนเด้อคนดีเป็นโสดมาหลายปีความเปลี่ยวระดียอมมีบ้างงานเดินทางมาพอแฟนหมอลำนะรูปหล่อคันได้ออกอ๋อ อ๋อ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  ทั้งล่างคือบ่ออก เฮ้เฮ้ คันได้ออกจักตั้งเป็นดับเบิลห่างกับพ่อแค่เลยสั่นแล้ว คันได้ออกจักตั้งเป็นดับเบิลห่างกับพ่อแค่เลยสั่นแล้ว เฮ้เฮ้เฮ้ คันได้ออกจักตั้งเป็นดับเบิลห่างกับพ่อแค่เลยสั่นแล้ว มาเอาแนวกับแม่ห้าง เถิดนา
วันนี้หมดหน้าที่ของพวกเรา คอนเสิร์ตจากอรดีแบนด์ AB แอนอรดีและพี่บอยศิริชัยนะครับ
อย่าลืมไปเปิดวงหมอลำใจเกินร้อยครับ 21 กันยายนนี้ที่มมส.ใหม่มหาสารคาม
ครับผม
ใช่แล้วค่ะ
นะครับแล้วก็พี่น้องบ้านเปือยนะครับพอกันวันที่ 12 เมษายนนะครับ
ครับผม
2566 ฉลองศาลาการประเรียนอำเภอเกษตรสมบูรณ์ครับ
ติดตามคิวงานได้ที่ทั้งแฟนเพจ
เพจคณะหมอลำใจเกินร้อยนะครับ
ใช่ค่ะของแอนน้ำนะคะคอนเสิร์ตค่ะแล้วก็งานต่างๆได้ที่แฟนเพจแอนอรดีแฟนเพจเช่นเดียวกันนะคะฝากคอนเสิร์ตใหญ่ที่จะเกิดขึ้นภายในวันที่1และ2ตุลาคมนี้ที่
ครับผม
MCC Hall The Mall บางกะปิด้วยนะคะเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกของแอนแล้วก็พี่บอยค่ะ
ครับผม
AB Love Story นะคะซื้อบัตรได้ที่เพจซื้อตั๋ว AB
AB Story
ใช่ ค่ะฝากพี่น้องให้กำลังแรงใจน้ำแน่
ซื้อตั๋วนะครับ
วันนี้คำพูดใดกริยาวาจาท่าทางอันไหนไม่สมควรต้องกราบขออภัยทุกท่านด้วยนะคะอยากให้พี่น้องมีแต่ความสุขความสนุกสนานค่ะพี่น้อง เอาไว้โอกาสหน้าพ้อกันไหม นะคะขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
ลำเรื่อยๆกันสุภูสุขคนครับเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพปลอดภัยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ